สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทัศน์ณฤทัย ณ นาวีสำเภาทอง นักศึกษาภาค กศวป.สาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร วิชาคติชนวิทยา วันนี้ขอนำเสนอ การจักสาน จากภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาที่บ้านบุยาวค่ะอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ยายบุญมียายบุญมี อืม อืม
บ้านนี้นะคะเป็นบ้านของคุณยายบุญมีจันธรรมนะคะ ซึ่งนะคะมีอาชีพก็คือทำนาทำสวนนี่แหละค่ะแล้วก็อาชีพเสริมก็คือทำตะกร้านะคะ วันนี้นะคะเราจะมา เรียนรู้นะคะในเรื่องของการทำตะกร้าซึ่งเป็นอาชีพเสริมของคุณยายนะคะเกี่ยวกับการทำตะกร้าเนี้ยนะคะ
อืม
ส่วนมากแล้ว ยายขออนุญาตคุณยายพูดภาษาลาวนะคะ ส่วนมากเราไม่เฮ็ดในช่วงเวลาใดค่ะ เวลาที่ทำนี่หลังจากหน้าแล้วหรือจังใด
เออหน้าแล้ว
บ่
นี่กระทรวงนี่ก็เฮ็ดได้
อ๋อ
เวลาว่างถ้าตอนว่าง
ใส่ช่วงเวลาว่างๆแม่นบ่
ว่างตอนว่าง อืม อืม
บัดนี้สานตะกร้านี่ วัตถุดิบในการเฮ็ดนี่ส่วนมากสิเป็นไม้ไผ่เนาะแม่นบ่หรือจั่งใด
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่เฮ็ดไม้ไผ่ตัวนี้คือไม้หยังนี่
อืม ไม้กล้วยน้อย
ไม้กล้วยน้อยไปเอามาไส
มาจากป่า
บ่มันแตกต่างจากไม้ไผ่บ่นี่ก็แตกต่างเติบอยู่เนาะ
โอ้ยมันก็ดีแล้วเนาะ
มันก็หนำกว่าเนาะ
ต้นนี้ไม้นี่ไม้หัวลิง
อ๋อมีหัวลิงมีไม้กล้วยน้อย
เออ เออห่วง
แล้วก็ไม้ไผ่ที่เป็นห่วงแม่นบ่คะ
อืมอืมอืม
อ๋อมื้อนี้รูปแบบการสานมีจักแบบนี่
สามแบบ
สามแบบ
มาเบิ่งทีละ
มีขนาดน้อย
อืม
ขนาดน้อย ขนาดน้อยแบบนี้เนาะ
ปากเวอร์ปากบ้านปากบ่เวอร์
เออ อ๋อ วัดกันที่ปาก
อืมเฮ็ด
เนาะปากกระตา
อ อกแบบ ทุกแบบแบบนี้
อ๋อ
แบบ ออกแบบ กระต่ายใหญ่กับแบบบ้านก็ได้แบบงุบก็ได้
ค่ะ แล้วใส่อหย่างนี้ใส่เสือกเออใส่ไม้ไผ่เสือกไนลอนเนาะวัตถุดิบ
ใส่ไม้ไผ่ ในหล่อนเฮา
อ้าววันนี้ดากมันคือบ่คือกันมันนี่ก้นมันก้นตะกร้า
อืม
เป็นหยังคือบ่คือกัน
บ่คือแล้วตัวนี้เส้นตาล
อ๋อ ใส่เส้นต้าน
อืม
ต้นต้านนั่นบ่คะ
ต้นต้านการต้านนั่นแหละ
อ๋อ อันนี้คือ
คือไม้ไผ่เฮาต่อไผ่
ไม้ไผ่ ตอไผ่อ๋อยกก้นมันขึ้น
อืม อืม
อันนี้ถ้าเปรียบเทียบกันสองอย่างนี่ อันไหนทนกว่ากัน
ต้นนั้นล่ะนะไม้ตันเส้นตาลนั่น
อันนี้เส้นทานต้นกว่าทนกว่า
จ้ะ
อ๋อ
อืมปาก
ใส่เวลาโดนบ่คะในการสานแต่ละอันนี่
มือหนึ่ง
ฮะ มือหนึ่ง
อืม
อันหนึ่งนี่มือหนึ่ง
อืม
มือหนึ่งนี่เฮ็ดได้แค่อันเดียว
ถ้าสิสานมันได้หลายแต่มันก็เฮ็ดท่านเฮ็ดปากที่หยังไปได้มื้อหนึ่ง
อ๋อ อ๋อวันนี้หนูสังเกตเห็นว่า ไอ้ตะกร้านี่ เห็นมีสามเส้น
อืม
เส้นหนึ่งมันต่างกันจั่งใดแล้วก็ตัวนี้ก็พัน
อืม อืม
แต่ละแต่ตะกร้านี่มันคือแตกต่างกัน
ออกแบบใหม่แบบนั่นแบบนี้เนาะ
อ๋อ
ออก
อันนี้คือการออกแบบ
แบบออกแบบ
ออกแบบอ๋อ
อืม
คือการออกแบบบ่ได้เกี่ยว
อืมอืม
กับว่าใช้งานแบบนี้ ตะกร้าแบบนี้คือเอาไปวัด
ทน
ตะกร้าแบบนี้คือกะต่าหมาก
ไปวัด กะตาหมาก
นี่คือตาหมากอ๋อ
อืม
อันตะกร้าแบบนี้ดิ
ไปหาเห็ด
โอ้ ตะกร้าใส่ของ
<laughs> ไปใส่ของ <laughs> เอ
รูมันน้อยเนาะเว้าถึงแม่นบ่คะ
อ
รูมันเล็กรูมันเล็กนะคะ
เออ เออ
รูมันเล็กแบบนี้ก็คือรูมันเล็ก
เออ ตอนนี้ก็ไปวัด
อ๋ออันนี้ไปวัด
ปากบ้าน ปากเวอร์
อ๋อใส่ของได้เยอะ
ออกแบบใหม่ เออ
อันเนี้ยใส่ของได้เยอะไปวัดได้นะคะ
เออ เออ
นี่ก็คือการสาน
อืม
ใช้ฐาน
อืม
ก็คือใช้
กินตาลกันตาล
ตาลก้านตาลก้านตาล
อืม
เพราะว่าความก้านตาลหนึ่งมันจะมีความอย่างใหญ่
มันทนมันทน
มันทน มันเงาถูกเนาะ
อืม อืมอืม
ตัวนี้ทาอย่างมันจะเงาแท้
สแลกเลยเนาะ
ทาสแลงลงไป
อืม
มันสิเฮ็ดให้สีมันชัดขึ้น
มันแข็งแกร่งมันก็สีสดสีงามแข็งแกร่ง
มันแข็ง
ถ้าเราบ่ใส่สแลกสีมันก็สิบ่อ่อนบ่แข็งจังซี่มันอ่อนมันบ่สวย
อันนี้งามอันนี้งาม
มันใส่ทนถ้าบ่ใส่สแลกมันบ่ทนกะตา
อ๋อ
ถ้าใส่สแลกให้มันทนกะตาแข็งแกร่ง
เคลือบเนาะเคลือบเป็นการเคลือบเพื่อให้ความมันทีนทาน
เคลือบเลยแหละอืม ส สีบ่แม่นสีอื่นใดนี่สแลกสแลกหยังล่ะ ถ้าไม่สักเลยได้นี่
ค่ะ อ๋อ
เหลืองทอง
สีเหลืองทอง
อืมไม่สักถ้าไม่สักเลย
อ๋อมันทำให้หนึ่งเราก็เห็นลวดลายของเนื้อไม้นี้มันชัดขึ้นนะคะเนื้อไม้แบบนี้มันจะชัดขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ความเงางามนี้นะคะ
อืม อืม อืม
มันดูแล้วน่าใช้นะคะ น่าใช้
อืม
อันนี้ก็คือลักษณะของการสานตะกร้านะคะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ใช้ในช่วงของเวลาว่างหลังจากทำนาหรือหลังจากที่
อืม
ทำงานอย่างอื่นนะคะ เสร็จนะคะ
อืม
ก็จะเห็น ส่วนมากแล้วใช้ไม้ไผ่มันนี่ไม้ไผ่อายุของไม้ไผ่ที่นำมาใส่นี่
2 ปีกับ 3
ประมาณ 2 ปี 3 ปี
อืม
อ๋อ2 ปี 3 ปี ต้องใส่ไม้ไผ่แก่
แกแห้งบ่ได้
แก่เอาแก่แรงก็ไม่ได้อีก
ไม่ได้2 ปีขึ้นไปหา3แค่นั้นจบ
อ๋อ
บ่ได้เลยแกไปก็บ่ได้
ช่วงนี้ถ้าอันนั้นขายนี่ อันนี้จักบาท
150
150ตัวนี้ล่ะ
ตัวนั้น130
โอ้130บักง่ายหนึ่งค่ะ อันนี้ล่ะคะ
อันนั้น160
อันนี้160สวยค่ะ ตัวนี้ยกสวยมาก ได้แบบโค้ง
สามห่วง
สามห่วงยกขึ้นสูง แล้วก็มีปากด้วย หมายถึงปากขอบของตะกร้าเนี้ยยกขึ้นนะคะ อันนี้ใหญ่ อันน้อย
100
100 100ค่ะ กระตาหมาอีเมเขาทาเล็กกระติบเดียวนะคะ น่ารัก อันนี้นะคะ
ตัวนั้น160
อันนี้160ขนาดเดียวกัน ขนาดเดียวกันกับตัวนี้เนาะอันนี้ก็ร้อย
100กว่า130
นี่130ปากกว้างนะคะ ปากกว้างนะคะ เอาไปวัดได้ค่ะ อันนี้ก็คือแล้วแต่เนาะแล้วแต่ขนาดของตะกร้าเนาะคุณยายอันนี้เท่าไหร่คะ
100กว่า
อันนี้ก็ 100 กว่านี่ 110 บาท120
110 บาท 20 บาท
บาท ตัวนี้สวยค่ะ ลักษณะของตะกร้าแบบนี้คือสวยมากเลยนะคะ สวยมากเลย อันนี้ใหม่ยังก็แม่
ไม้ไผ่หน่อยโอ้ไม้กล้วยหน่อย
ไม้กล้วยน้อย
มันไม้อันนี้บ่
ไม้ยังก็ซ้ำ
ไม้หัวลิงบ่
ไม้หัวลิง
บ่แม่นบ่แม่นไม้หัวลิง
คือมันเงาเนี่ย ยิ่งใช้ไปมันจะเงาใช่ไหมใหญ่มันสีเงาเงาเงาเลย
ตัวนี้บ่ไม้
นี่
ตัวนี้บ่ไม้หัวลิงนี่ ไม้หัวลิงมันแข็งแกร่งเลยเด้
มันนี่ หมอมันสีแข็งกว่าเนาะค่ะ
มันดีกว่ากันอีก
มันดีกว่ากันอีก
แต่มันเฮ็ดยากหายากอีก
โอ้วัตถุดิบส่วนมากแล้วไปได้อยู่ไสมานี่ในป่าบ่
นู่น โน่นห้วยพุ่น
โอ้
ป่า
แถวนี้นะคะ มันจะอยู่จะก็คือห้วยทับทันเนาะก็คือห้วยทับทันนี้จะมีทรัพยากรในเรื่องของไม้ไม่ว่าจะเป็นไม้ไม้มะดัน
เออมันห่วย เออ
ไม้หัวลิง หรือไม้อื่นๆที่นำมาสานนะคะ ก็ยังมีพอมีเหลืออยู่นะคะ ที่ก็จะใช้ทรัพยากรป่าไม้ที่เป็นประโยชน์นะคะนำมาเขาเรียกว่าหล่อเลี้ยงชีวิตนะคะ อยู่กับธรรมชาติก็ใช้ธรรมชาตินะคะเป็นอาชีพนะคะโอเค เดี๋ยวสิได้อุดหนุนยายละเนาะมื้อนี้นะคะ ก็ยังไงก็ขอบพระคุณมากค่ะ คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแหมเฮ็ดบ่เป็นบ่มีดอก
โอ้เขาทา
บ่มันเฒ่า
ซอยที่ละ5 เซน6 เซนหมอกกกนี่
กกหนึ่งคันกกใหญ่มันก็ได้หลายเส้นนั่นล่ะ
อ๋อ
เฮาใส่เทื่อหนึ่งมันบ่แม่นน้อยได้เฮ็ดแต่ละเทื่อเนาะใส่เทื่อละ
สิได้กระติบข้าวอันนึงนี่แม่นบ่
ใส่เทื่อบ่เฮาเฮ็ดนี่นะเฮ็ดแต่ละแถวนะมันบ่แม่นน้อยเส้นได้ใส่หลายเส้นได้
อ๋อ
ใส่เช่น คันเฮาสิเฮ็ดใหญ่ คันเฮาว่ามักเฮ็ดใส่หลายเฮาก็ใส่หลายนั่นนะ
ตากจักแดดก่อแม่
คุณยายบุญมียังบอกกับเราว่า
สองสามแดดก็ได้
สองสามแดด
การทำกระติบนี้นะครับ
คันแดดดีมันก็สองสามแดดนี่
ง่ายกว่าการสานตะกร้า
ก็เฮ็ดได้แล้ว
อ๋อ
อุปกรณ์ต่างๆก็มี
นี่ก็มันบ่แดดนี่มันบ่ได้ตาก
ไม่กี่ชิ้นนะคะอาทิเช่น
ไปเอามันกล้วยที่เฒ่าพ่อเพิ่นพา
ด้ายไนลอนนะคะเข็ม
ไปอันนี้
กก นะคะ
อ๋อ
ไปเอาหญ้ามามุง
ตากไว้ 2-3 แดดเท่านั้นเองนะคะ คุณยายภูมิใจมากนะคะกับการได้ทำงานเกี่ยวกับหัตถกรรมฝีมือของตัวเอง และสามารถถ่ายทอดอาชีพงานฝีมือนี้ให้กับชุมชนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะคะ ในชุมชน ในอำเภอต่างๆนะคะ งานสานนี้นะคะ เป็นการออกแบบของคุณยายโดยเฉพาะนะคะ โดยไม่ได้ลอกเลียนแบบไหนนะคะ ถือว่าเป็นงานที่ดีที่สุดค่ะ